นี่ครับ มีแผลแตกที่จะมีการรับเลือดพิเศษทางทีมแพทย์ก็ชี้ให้ดูแล้วก็
หมอว่าไงครับ
ก็ไม่เป็นไรมากครับ มันเป็นแผลเก่าครับมันโดนซ้ำใช่ครับ
อ๋อเป็นแผลเก่าเราเราโดนอะไรมาน้อง
ผมเคยดั้งหักมานานแล้วครับ
อืมเคยตั้งหักมานานแล้ว
นี่เป็นแผลเดิม
ใช่ครับ
แต่หมอบอกไม่น่ามีปัญหาอะไร
ไม่ครับ มันโดน
สบายสบาย
โดนแผลเดิม
ไม่อืมไม่มีผลข้างเคียงกับการชกต่อไป
ไม่คุยแล้วไม่มีอะไรครับ ไม่มีไม่มีนั่นน่าสบาย
เป็นไงบ้างเกมการชกไฟต์นี้ครับ
ครับก็อืด
อืดมาก
อืดไปนิดนึงเห็นได้ข่าวแว่วๆว่าเป็นเป็นเป็นโควิดใช่ไหม
ครับ ใช่
อืมทำให้เราอืดไปหน่อยนึง
อืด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 ครับ
อืม
ก็พกพกพกใจมาอย่างเดียวไป
ได้มาอย่างเดียว
ใช่
เกมในเวทีเรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับน้อง
ผมมั่นใจยกแรกครับ พอยกสองไปพลาดโดนโดนหมัดก็
อืมก็โดนหมัด
หายใจไม่ออก
หมัดเขาก็แรงเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้พอใจเกมการชกของตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ไม่พอใจครับ แต่ก็พอใจในหัวใจตัวเองที่กลับมาไม่ยอมให้เสียรายการของ rajadamnern เวอร์ซีรีครับ ผมก็หายมาไม่กี่วันผมก็ซ้อมต่อครับ
ตั้งใจซ้อมใช่
เพิ่งหายกี่วันครับน้อง
ไม่ถึงอาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์
มาที่
อาทิตย์
ตอนนี้เรามีกี่แต้มแล้วครับ
แปด
จาก
แปดไหมครั้งที่แล้วชนะน็
แปด
ท้ายห้า
อกยกสองครั้งที่แล้วห้าครั้งนี้สาม
ห้าครั้งที่สามก็เป็นแปด
สามเป็นแปด ใช่ครับ นั่นเป็นที่สอง
แน่นอนเข้ามาถึงรอบนี้
นั่น
ถ้าโอกาสเข้ารอบเราก็สูงแล้ว
ใช่ครับ
คาดหวังยังไงไหมครับ
ก็เอานัดต่อนัดดีกว่าครับนะครับ เอาทำผลงานนัดต่อนัดให้เป็นไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ เพราะว่าเรารู้อยู่ว่ามันเป็นไง ครับนัดหน้าเต็มที่กว่านี้แน่นอน
แล้วน่าเจอกับใครอ่ะ
แล้วน่าเจอกับใคร
สิบหมื่นครับ
สิบหมื่น
สิบหมื่นเจอกับโค้ชนาย
สนุกแน่นอนครับเพราะว่าต่างคนต่างต้องต้องแข็งแรงแล้วแหละนะครับ มั่นใจนะครับ
ถ้าใครชนะก็เป็นแชมป์กลุ่มไปเลย
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ยังไง วันนี้เห็นฟอร์มการชกของสิบหมื่นไหมครับ
ผู้ชกยังไม่ได้ทำ
ยังไม่เท่าไหร่ครูชก
ยังไงเราจะเต็มเกมเต็มแผนสู้ไงสิ
ก็ไม่ซ้อมไม่ดีขึ้นครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ได้สู้กันมันแน่นอน
คิดว่าเกมจะออกมายังไงก็แล้วแต่ว่าสนุกแน่นอน
ครับสนุกครับ
เพราะว่าเราดูสิบหมื่นมาสองนัดเนี่ย เรายังไม่เห็นเขาออกอาวุธเลยเลย
ใช่ครับ
เพราะมันแค่ยกหนึ่งทั้งสองไฟต์
ใช่ครับเขาเขาเจอเจอเจอฝรั่งฝรั่งอะเนาะ
ใช่
มันมันมันเปรียบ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 ยากกับคนไทยอะเนาะถ้าไทยเจอไทยเจอไทยก็ว่าก็กันอย่างหนึ่ง
ครับสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามชมและไฟต์ต่อไปหน่อยครับผม
ครับก็ขอบคุณทีมงานหมูทองอะคาเดมี่ครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ยอดขุนพลหมูทองอะคาเดมี่ครับ ก็วันนี้ทำได้ครับฝืนหน่อยแล้วก็สบายใจครับ
ได้ปลดล็อกได้ปลดล็อกนะครับ
ครับ ดีครับ ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามครับแล้วฝากติดตามทุกคนนะครับหมูทองอาร์เดมี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ